อ่า ดูใหม่ดูใหม่อัดวิดีโอก่อน นี่ครับเหลืออยู่ประมาณ สามพัน ต้น นี่ดูใกล้ๆก็ได้ ลักษณะต้นนี่พี่ทำใบได้เพราะต้องตัดใบออกถ้างั้นมันจะสูงไปพี่ก็มาทำเป็นบอนไซ อันนี้พร้อมปลูกนะเข้าไปได้เลย สามปีแล้ว นี่ครับส่ง ลูกค้าอยู่เรื่อยประจำ คนไหนชอบเขาก็สั่งมา นะครับนี่นี่เพราะการตัดใบ เอ๊บ อ่ามองเห็นไหม อืม นี่คือต้นตาลอายุสามปีสามปีแล้วแหละ จากจากหมื่นกว่าต้นเหลือประมาณนี้แหละ สามพันกว่าต้น อืม พร้อมปลูก นะครับ มีหลายอย่างนะหลายฟังก์ชันเหลือเกิน อ่าถ่ายสดๆให้เห็น อืม นี่ครับคือปลูกอะไร ใส่ กับ พลาสติก มะพร้าวก็ชำไว้เห็นไหม ปลูกมะพร้าว ใส่เข่งไว้เต็มไปหมด อืม นี่ ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยมันมีหลายชุด ปลูกตาล นี่ครับ นี่ล็อกนี้ก็อยู่ประมาณพันกว่าต้น มะพร้าวใส่เข่ง มะพร้าวหอมก็มีอ่ามาจุดนี้ อ่า อืม นี่ มันพร้อมปลูกหมดเพราะว่าพี่ตัดใบแล้วก็มาทำแต่งใบ นะครับ นี่ ทุกอย่างรดน้ำ ทุกวันแหละ <laughs> อืม อืม ย้อนแสงหน่อยก็ได้ นี่คือ สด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  แสงจะสะท้อนหน่อย อืม น่าดูใกล้ๆต้นนี้ตัดไปตัดไป ถ้าไม่ตัดใบมันจะสูงมาก สูงมากเลยแหละยาว มะพร้าวมะพร้าวก็อยู่ที่ต้นที่สวนที่บ้านหลังบ้านนี่แหละ เต็มหมด โอเคขอบพระคุณน้องมาก